สวัสดีครับ อี พี ยี่สิบ ของ Quality Weekly นะครับ อาจจะทิ้งช่วงไปนานนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าหลายภารกิจเหลือเกิน แต่ว่ากลับมาในสัปดาห์นี้นะครับ เรื่องแรกก็คือเป็นช่วงที่กรมแพทย์ทหารบกกำลังจะมีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กรมแพทย์ทหารบกนะครับ รองจากกรมแพทย์ทหารบกท่านที่หนึ่ง ประธานคณะกรรมการเป็นประธานการประชุมครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะมีสองเรื่องหลักๆ ก็คือการติดตามความก้าวหน้าของโครงการ สนับสนุนยุทธศาสตร์ที่อยู่ในแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด ตามกรอบยุทธศาสตร์ หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ นะครับ ซึ่งท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้เน้นย้ำในการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองบัญชาการกรมแพทย์ทหารบกครั้งที่ผ่านมาด้วยนะครับ ว่าโครงการต่างๆนั้นจะต้องมีการติดตามประเมินผลนะครับ แล้วก็จะหมายถึงการดำเนินการในปีต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าควรจะดำเนินการต่อไปหรือไม่อย่างไร ดังนั้นจริงๆเมื่อมีการทำโครงการก็จะต้องมีการกำหนด ตัวชี้วัดอยู่แล้วทั้งในแง่ของผลลัพธ์ปลายทางนะครับที่จะเกิดขึ้นทำไปแล้วผลลัพธ์จะคืออะไร อีกส่วนหนึ่งก็คือความก้าวหน้าระหว่างทางครับ จริงๆแล้วเราก็พยายามจะ ส่งเสริมให้ผู้รับผิดชอบโครงการได้มีการจัดทำตัวชี้วัดที่แสดงความก้าวหน้าระหว่างทาง เพื่อใช้ในการติดตามในลักษณะนี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าโครงการใดยังไม่ได้มีตัวชี้วัดระหว่างทางเนี่ยก็สามารถบันทึกรายละเอียดนะครับ สิ่งที่ท่านได้ปฏิบัติมาให้ทราบได้นะครับ อยู่ในช่วงที่สยสจะ ติดตามผลความคืบหน้าของทุกโครงการนะครับ แล้วก็จะแสดง เป็น เป็น Visual Management นิดหนึ่งกันแล้วกัน เป็นไฟจราจรให้เห็นสถานะของแต่ละโครงการ แล้วก็นำเรียนท่านประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นะครับ โครงการใดได้รับการประสานก็อาจจะต้องมาชี้แจงเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ในการประชุมที่ได้กล่าวมาแล้ว แต่ว่าการประชุมยังมีอีกส่วนหนึ่งก็คือโครงการที่จะดำเนินการในปีงบประมาณ หกสิบแปด ถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งผ่าน หก เดือนมานะครับ แต่ว่าด้วยไทม์ไลน์การเสนองบประมาณ โครงการใดที่มีแผนจะใช้งบประมาณเงินได้รับสถานพยาบาลกองทัพบกนะครับ ซึ่งก็เป็นถือว่าแหล่งงบประมาณหลักของโครงการยุทธศาสตร์ทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะต้องเสนอโครงการกันใน ห่วงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถทันต่อการไปเสนอความต้องการงบประมาณต่อสปชทบ สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกได้ในช่วงประมาณเดือนกันยาต่อไปนะครับ ซึ่งโครงการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับทุกท่านที่อาจจะติดตาม Quality Weekly อยู่ ถ้าจำกันได้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เรามีการจัดอบรมนะครับ ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาลกองทัพบก เพื่อสนับสนุนการเรียกว่าได้รับการรับรองมาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะมาตรฐานของสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล ไม่ว่าจะเป็น HA หรือว่า ดี เอส ซี ที่เราพยายามจะเพิ่มเติมในแผนยุทธศาสตร์รอบนี้นะครับ ดังนั้นใน การอบรมลักษณะดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีการสำรวจความต้องการของหน่วยในเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ น้องแจนนะครับ จากโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ในฐานะผู้เยี่ยมสำรวจท่านหนึ่งที่ได้ช่วยรวบรวมข้อมูลมา ซึ่งก็คงจะนำมาทบทวนตอนนี้ก็ได้มีแผนคร่าวๆนะครับ อย่างการอบรมในลักษณะ ที่เราจัดมาแล้วเมื่อ ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งน้องๆที่เป็น beginner นะครับ เพิ่งจะเข้ามาทำงานอยู่ใน ศูนย์พัฒนาคุณภาพของโรงพยาบาล รวมทั้งท่านผู้บริหาร ท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ ก็อาจจะมีการเสนอโครงการนี้ต่อนะครับ แต่ว่าในรายละเอียดเนื้อหานั้นก็คงจะเปลี่ยนแปลงไปด้วย อาจจะมีบางส่วนที่ยังคงเอาไว้ แต่ก็จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ดังนั้นก็อาจจะแน่นอนว่าท่านที่ยังไม่เคยเข้ารับการอบรม ก็อยากจะให้มาเข้ารับการอบรมนะครับ ท่านใดที่อาจจะอยากมาเรียกว่า refresh กันนิดนึง ก็คงจะมีสิ่งใหม่ๆด้วย เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ท่านรองหนึ่งก็มีดำรินะครับ ที่อยากให้มีการอบรมให้กับ น้องๆพยาบาลนะครับ เป็น พยาบาลที่เป็นอาจจะเป็นผู้บริหารระดับกลางเนี่ยนะครับ การบริหารการพยาบาลก็เป็นสิ่งที่มีหลักสูตรการอบรมกันอยู่แล้ว เราก็สามารถนำมาปรับให้เหมาะสมนะครับ กับบริบทของโรงพยาบาลกองทัพบกได้ ดังนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่ง หลักสูตรนะครับที่จะมีขึ้นนะครับในปีงบประมาณ หกสิบแปด ซึ่งถ้ามีก็คงจะเกิดขึ้นในราวๆไตรมาสแรกเช่นเดียวกัน ประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันไว้ก่อนนะครับ อาจจะได้มีการเตรียมแผนกันไว้ต่อไปครับ นั่นก็คือเรื่องของโครงการยุทธศาสตร์นะครับ ทั้งในปีนี้แล้วก็ในปีงบประมาณหน้าด้วย ไปแต่เรื่อง e-service กันสักนิดนึงนะครับ จริงๆจะเห็นว่าในช่วงนี้ทางกองทัพบกเองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันมีพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ เพิ่งจะมีเรื่องจากกองทัพบกในเรื่องของใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เชื่อว่าเรื่องน่าจะไปถึงหน่วยแล้วนะครับ ทางกรมแพทย์ทหารบกก็ส่งเรื่องจากทางกองโครงการงบประมาณไปให้หน่วยด้วยนะครับ หมายความว่าโรงพยาบาลกองทัพบก หรือว่าหน่วยที่มีการออกใบเสร็จรับเงินนั้นสามารถออกใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วนะครับ มีแนวทางชัดเจนมีอนุมัติหลักการจากกองทัพบกว่าอย่างนั้น ซึ่งก็จะมีรายละเอียดเป็นองค์ประกอบของใบเสร็จรับเงิน ถ้าพูดง่ายๆใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปครับที่จะต้องมีมาตรฐานพอสมควร ถ้ามองถึงองค์ประกอบที่สำคัญที่คงจะต้องพิจารณาก็คือลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีกฎหมายรองรับมาตั้งแต่พระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์แล้วด้วยว่า ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้นทำได้อย่างไรบ้าง ถ้าดูตัวอย่างจาก การออกใบรับรองแพทย์ ตรวจโรคก่อนตรวจเลือดที่เราทำมานะครับ ระบบจัดการเอกสารดิจิทัลที่กรมแพทย์ทหารบกจัดทำขึ้น หรือว่า Doc Center นั้นก็เลือกใช้การใช้ username password ในการระบุตัวตนเข้าไป ลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ดังนั้นหากว่าโรงพยาบาลใดนะครับจะมีการออกใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะต้องไปศึกษาแล้วก็ดูว่าการ ใช้ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์ของท่านจะทำด้วยวิธีใดนะครับ ดังนั้นการที่จัดทำใบเสร็จรับเงินขึ้นมาอาจจะเป็นไฟล์แล้วก็ปริ้นออกมาเซ็นชื่อกัน ตรงนี้ไม่ถือว่าเป็นใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ยังถือว่าเอกสารเป็นเอกสารปกติอยู่นะครับ เพราะว่าเอกสารดิจิทัลนั้นตัวจริงก็คือไฟล์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้ท่านรองหนึ่งก็มีดำริอยากให้โรงพยาบาลได้ศึกษาแล้วก็ลองพัฒนาดูนะครับ เรามี เกณฑ์รางวัลหน่วยสายแพทย์ดีเด่นในเรื่องของบริการ e-service อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็คงเป็นสิ่งที่ทุกหน่วยคงจะต้องพิจารณาก็ฝากว่าเราอาจจะเลือกทำนะครับในกลุ่มที่ เรียกว่าไม่ต้องการนำใบเสร็จรับเงินตัวจริงไปใช้งานต่อนะครับเพราะว่าการนำใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้งานต่อคงต้องดูว่าหน่วยที่หรือว่าหน่วยงานที่เขาจะนำใบเสร็จรับเงินนั้นไปใช้นั้นเขาสามารถใช้ใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ได้หรือไม่ถ้าเป็นการรับใบเสร็จรับเงินทั่วๆไปที่ได้ไม่ได้มีความจำเป็นในการนำใบเสร็จรับเงินตัวจริงไปใช้นั้นก็อาจจะเหมาะสมนะครับกับการออกใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ให้กับผู้รับบริการครับตรงนี้ก็ฝากให้ทุกหน่วยได้ไปลองศึกษาดูนะครับแต่ถ้าพูดถึง e-service แล้วก็คงต้องแตะเรื่องบริการจองคิวนัดหมายออนไลน์นะครับเพราะว่าทางกรมแพทย์ทหารบกก็ได้มีการทำระบบของกรมแพทย์ทหารบกเป็น Demo Version ขึ้นในปีนี้นะครับเพื่อให้เป็นทางเลือกเพราะว่าเราไปกำหนดเอาไว้เป็นตัวชี้วัดในคำรับรองของกรมแพทย์ทหารบกด้วยแล้วก็เป็นตัวชี้วัดของหน่วยของโรงพยาบาลกองทัพบกมีคะแนนในหน่วยสายแพทย์ดีเด่นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นหน่วยที่ อาจจะยังไม่ได้มีระบบจองคิวนัดหมายออนไลน์ของท่านหรือว่ายังไม่ได้มีแผนไปใช้ระบบอื่นๆเช่นระบบหมอพร้อมหรือระบบอื่น อะไรก็ตามนะครับก็ได้มีเรื่องตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วว่าเข้ามาทดลองใช้งานระบบจองคิวนัดหมายออนไลน์ของกรมแพทย์ทหารบกตอนนี้ใช้ชื่อว่าระบบ MedQue ก็แล้วกันนะครับเรียกกันง่ายๆ ก็ผ่านมาหนึ่งเดือนดังนั้นในช่วงนี้ได้ขออนุมัติแล้วนะครับว่า หน่วยใดนะครับโรงพยาบาลกองทัพบกใดก็ตามที่ต้องการจะนำระบบนี้ไปใช้กับผู้รับบริการนะครับในกระบวนการใดของท่านก็ตามเนี่ยก็สมัครนะครับสมัครขอใช้งานมีแบบฟอร์มให้ท่านสมัครมาทางระบบ e-office ของกรมแพทย์ทหารบกนะครับจากนั้นทางสำนักงานยุทธศาสตร์ก็จะส่งลิงก์ในการใช้งานของท่านทางลิงก์หน้าบ้านที่ท่านสามารถไปแสดงให้ผู้รับบริการเข้ามาเพื่อจองคิวนัดหมายออนไลน์มีคู่มือเบื้องต้นสำหรับผู้รับบริการขณะเดียวกันก็จะมีลิงก์สำหรับแอดมินนะครับที่เข้ามาจัดการกำหนดว่าโรงพยาบาลท่านจะให้บริการจองคิวนัดหมายออนไลน์ในการบริการใดบ้างนะครับทันตกรรม นวดแผนไทยกายภาพบำบัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เลือกห่วงเวลาที่ต้องการจำนวนผู้รับบริการที่รับได้นะครับมีเงื่อนไขรายละเอียดอยู่บ้างนะครับก็ศึกษาจากคู่มือซึ่งก็จะเหมือนกับที่ท่านได้ไปทดลองใช้งานมาแล้วเรียนว่านี่เป็นภาคสมัครใจนะครับโรงพยาบาลใดที่ต้องการใช้ระบบนี้ก็สมัครเข้ามาแต่อยากให้ได้ทดลองใช้ก่อนนะครับว่าตรงกับความต้องการของท่านหรือไม่นะครับตรงนี้ก็ฝากเอาไว้เดือนพฤษภาคมนี้ยังเป็นเดือนที่ยังมีการดำเนินการในส่วนของการนำแนวคิด Lean นะครับมาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโรงพยาบาลซึ่งเรามีหน่วยนำร่องในปีงบประมาณหกเจ็ดอยู่สามหน่วยนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์จาก มูลนิธิ นโยบายสาธารณไทยนะครับที่ท่านได้ช่วยเป็นวิทยากรให้กับพวกเราซึ่งท่านก็ได้กรุณาลงพื้นที่ไปต่อเนื่องเป็นวิสิตที่สองแล้วนะครับในเดือนนี้ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลค่ายสุรศรีและโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ นันทิวรรณกุลนะครับ ไว้ณโอกาสนี้ด้วยซึ่งถ้ามองถึง การ ดำเนินการต่อเนื่องจากวิสิตแรกนะครับก็จะเห็นสิ่งที่ท่านอาจารย์ลงไปก็คือการติดตามความก้าวหน้าการ ดูพื้นที่นำร่องนะครับหรือพื้นที่เป้าหมายในการปรับปรุงกระบวนการนะครับไม่ว่าแต่ละโรงพยาบาลก็อาจจะมีพื้นที่เป้าหมายเนี่ยแตกต่างกันมีกระบวนการที่ต้องการปรับปรุงแตกต่างกันแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เป็นแนวทางการปรับปรุงเมื่อดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วเป็นอย่างไรนะครับซึ่งก็ต้องไปวิเคราะห์ หาทั้งผลลัพธ์แล้วก็สาเหตุนะครับ ที่เป็นหรือไม่เป็นไปตามเป้าหมายนั้นๆนะครับแล้วก็ปรับปรุงกันต่อไปซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็เน้นย้ำทั้งการนำเอาสิ่งที่เราต้องการจะปรับปรุงมาตรการต่างๆไปใช้ว่าได้ใช้อย่าง ครบถ้วนหรือไม่นะครับบางครั้งเราจะประเมินเร็วจนเกินไป ต้องดูก่อนว่ามาตรการนั้นนำไปใช้อย่างครอบคลุมครบถ้วนแล้วหรือยังจึงจะสามารถเรียกว่า ตรวจสอบได้ว่ามาตรการนี้เราเกาถูกที่คันหรือไม่นะครับก็คงจะเป็นสอง step ประมาณนั้นนอกจากนี้ก็มีการ แนะนำเรื่องการนำเอา Visual Management อย่างที่ผมแอบแตะไปนิดนึงนะครับการนำเอาภาพสัญลักษณ์ต่างๆนี่ก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนตัดสินใจได้ง่ายนะครับก็เป็นเรื่องที่คงมีรายละเอียดคงไม่ได้นำมากล่าวทั้งหมดนะครับรวมทั้งการทำ work standard ก็คือมาตรฐานเวลาเราจะปรับปรุงอะไรเพื่อให้การนำสิ่งที่เราจะปรับปรุงไปทำเหมือนเหมือนกันนะครับก็ควรจะทำขึ้นมาเป็น work standard อันนี้ชื่อที่เราใช้ตามแนวคิด LEAN จะเห็นว่าสิ่งที่ได้กล่าวมาก็อาจจะมีความใกล้เคียงกับกับแนวคิดการพัฒนาอื่นๆนะครับแต่ว่าแนวคิด LEAN ก็จะมีความชัดเจนมีสิ่งที่เคยแนะนำเอาไว้แล้วว่าการจะ ประเมินต่างๆได้นะครับคงต้องมีความพร้อมในเรื่องของข้อมูลระดับหนึ่งแล้วก็ความร่วมไม้ร่วมมือของ บุคลากรต่างๆในโรงพยาบาลด้วยนะครับตรงนี้ก็คงจะทำต่อเนื่องไปจนถึงวิสิตที่สามเพราะว่าแต่ละหน่วยนะครับยังมีโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมเป็นหน่วยนำร่องอีกหนึ่งหน่วยเมื่อได้ดำเนินการครบทั้งสามเฟสสามวิสิตแล้วเนี่ยก็คงจะมาประเมินผลลัพธ์กันแล้วก็ดูว่าเราจะขยายผลไปอย่างไรต่อไปในปีงบประมาณหกสิบแปดนะครับทิ้งท้ายใน Quality Weekly สัปดาห์นี้ก็ขอเอาเรื่องการพัฒนาในส่วนของ กองบัญชาการกรมแพทย์ทหารบกมาถ่ายทอดกันนิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆอาจจะไปส่งเสริมหน่วยอื่นๆแต่ว่าในบก.พบเนี่ยแหละครับก็เราพยายามทำอยู่อย่างเรื่องของการจัดการความรู้เพิ่งจะมีการมอบรางวัลนะครับ การประกวดผลงานการจัดการความรู้สองส่วนก็คือการรวบรวมองค์ความรู้รายบุคคลพูดง่ายๆถ้านึกถึงคู่มือปฏิบัติงานก็คงเป็นลักษณะนั้นแต่ปัจจุบันก็ทำได้หลากหลายเป็นคลิปเป็นอะไรก็ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือการเรียนรู้จากการปฏิบัติแล้วก็พัฒนางานของตนเองนะครับก็เป็นรางวัลในเชิง ซี คิว ไอ การปรับปรุงกระบวนการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับมีผลงานที่ได้รับรางวัลที่ขออนุญาตนำมาเสนอทิ้งท้ายเอาไว้ใน Quality Weekly ตอนนี้นะครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
คู่มือการจัดการเรียนการสอนวิชาภูมิศาสตร์ทางทหาร จะช่วยให้อาจารย์ประจำวิชาทราบขั้นตอนการปฏิบัติ ตั้งแต่ขั้นเตรียมการ ขั้นดำเนินการ ขั้นสรุปและปรับปรุง รวมไปถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการแก้ pain point ด้านคำศัพท์ภาษาอังกฤษและคำศัพท์ทางการแพทย์ ในการสอนวิชาการปฏิบัติการช่วยชีวิตทางยุทธวิธี หรือ ที ทริปเปิล ซี ให้กับหลักสูตรนักเรียนสิบฐานบก เหล่าแพทย์ บอร์ดเกม ได้กลายเป็นสื่อการเรียนการสอนที่มีความสำคัญ โดยการนำภาพมาประกอบ เพื่อให้เกิดความเข้าใจและจดจำได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งอาจารย์ผู้สอนจะทราบถึงอุปกรณ์ที่ใช้และวิธีการเล่นจากแผนภาพนี้ครับ
การจัดการระบบสารสนเทศ ในระบบฐานข้อมูลงานเวชศาสตร์ครอบครัวนั้น มีรายละเอียดค่อนข้างมาก คู่มือการปฏิบัติงานของแอดมินที่ดูแลระบบ จึงต้องมีความครอบคลุมชัดเจน ซึ่งอธิบายไว้ในรูปแบบของ flowchart ค่ะ
คลิปวิดีโอการใช้งานระบบ Army Death War Room เพื่อจัดการตัวชี้วัดงานทันตกรรม ที่จัดทำเพิ่มเติมจากคู่มือใช้งานปกติ จะทำให้ผู้รับผิดชอบ เห็นภาพการปฏิบัติงานจริง ในแต่ละขั้นตอนได้ชัดเจนค่ะ
การพัฒนาการตรวจสุขภาพกำลังพลกองทัพบกดำเนินการโดยใช้กลไกศูนย์อำนวยการตรวจสุขภาพครบวงจรกองทัพบกร่วมกับการวิจัยเชิงปฏิบัติการก่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างดียิ่งและเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ
การนำ คิว อาร์ Code และโปรแกรมสำเร็จรูปอย่าง Google Sheet มาใช้ในการตรวจสอบยอดคงคลัง ได้เพิ่มความถูกต้อง ลดความคลาดเคลื่อน และช่วยให้สามารถดำเนินการในภารกิจเร่งด่วนอีกด้วยค่ะ
การยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และมีการ เอ เอ อาร์ อย่างต่อเนื่อง จึงเกิดแนวความคิดในการนำดิจิทัลแพลตฟอร์ม ทั้ง Padlet Map และ เอ ไอ มาพัฒนาการสอนภูมิศาสตร์ทางทหาร ทำให้การเรียนมีความน่าสนใจ นำไปสู่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดี
การพัฒนาระบบฐานข้อมูลและการพิจารณาโครงการวิจัยในระบบออนไลน์ ได้อำนวยความสะดวกแก่ทั้งผู้วิจัยและคณะกรรมการ ทำให้สามารถควบคุมระยะเวลาในการพิจารณาโครงการวิจัยได้อย่างชัดเจนค่ะ